อ่าโอเคนะครับ อันนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ พร้อมโปรแกรม Remap อ่าตัวนี้ผมจะใช้เป็นยี่ห้อนี้ครับ Lenovo นะครับ Lenovo ThinkPad นะครับตัวนี้ ก็โอเคลื่นดีอยู่นะครับ อันนี้พอดีลูกค้าเขาแจ้งมาว่าเขาอยากได้เป็นคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรม Remap นะครับ พร้อมกับโปรแกรมปลุกกล่อง ปลุกกล่องหลับนะครับ ไม่ใช่ซ่อมกล่องเออหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับ ทักมาถามผมเนี่ย ระหว่างปลุกกล่องเนี่ยกับซ่อมกล่องมันมันคนละอย่างกันนะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเขาจะชอบเหมารวมกันว่าปลุกกล่องกับซ่อมกล่องคืออย่างเดียวกันนะครับ โอเค อันนี้ต้องทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันก่อน อันนี้ที่ที่จะได้ไปจากผมนะครับ ก็จะมีเป็นโปรแกรมอัด เป็นไฟล์ปลุกกล่องนะครับ เป็นโปรแกรมปลุกกล่องอ่าปลุกกล่องไฟล์ปลุกกล่องนะครับ แล้วก็โปรแกรมอัด ผมจะลงให้ทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะครับ แล้วจะมีเป็นวิดีโอสอนวิดีโอสอนไปให้บางส่วนนะครับ แล้วมีเป็นโปรแกรมตัวนี้อ่าผมเปิดคาไว้อยู่นะครับ โอเค ในตัวไฟล์เนี่ยจะมีตั้งแต่ ร้อยสิบ ตัวเก่าจนถึงตัวปีล่าสุด เช่นกันนะฮะ ร้อยสิบ อ่า ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวเก่านะครับ จนถึงตัวปัจจุบันตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกไฟล์เอ่อ Monkey นะครับ ตามนี้เลย ตัวนี้ถ้าใครมีโปรแกรมอยู่แล้วอยากได้แต่ไฟล์ก็ทักมาถามได้นะครับ ราคาก็คุยกันครับ โอเค มี ซี ที ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัว new เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีเป็น ร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสาม ซี บี อาร์ นะครับ ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบ แดก ร้อยยี่สิบห้า หลักๆก็มีรถที่มันเป็นรุ่นที่ติดตลาดอยู่แน่นอนครับ ตามนี้เลย ซี บี อาร์ Cafe นะครับกอมร้อยยี่สิบห้า หลักๆก็ตามนี้นะครับ โอเค ถ้าใครอยากได้แต่ไฟล์ก็ทักมาได้ เพราะว่าไฟล์ผมเนี่ย มันจะมีทั้งล็อกโหมด ปลดยิงท่อนะครับทำหอบ open อะไรได้หมดเลยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับพรุ่งนี้ ส่วนเรื่องโปรแกรมเนี่ย โปรแกรมอาจจะมีตัวไหนบ้าง อาจจะผมเปิดให้ดูรายตัวนะครับ อันนี้จะเป็น Honda อี ซี ยู ตัวนี้เอาไปสามารถรีเซ็ตกล่อง เออไม่ใช่รีเซ็ตกล่อง ตัวนี้ดูโค้ดได้นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวเนี้ย สามจุดห้าจุดเก้าเก้า เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะสามารถรีเซ็ตกล่องเช็คโค้ดนะครับ หลักๆเลย ดูค่า Data ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเคลียร์โค้ด delete โค้ดนะครับ แล้วก็รีเซ็ตกล่อง โอเค ใช้อัดได้ด้วยเนาะ แล้วก็โปรแกรมอัดอีกตัวหนึ่งที่ผมลงให้ ก็จะมีตัวนี้แหมเป็นโลโก้ผมเองแหละนะครับ ตัวนี้อัดได้นะครับ อัดได้ตั้งแต่เวฟจนถึง พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้ที่ผมลงไปให้ โอเค Lead Giorno นะครับ สามารถอัดได้ เพียงแต่ว่าความต้องการของของคนที่สั่งโปรแกรม คนที่สั่งคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาต้องการอยากจะได้ไฟล์พวก Lead พวก Giorno ด้วยหรือเปล่า ถ้าจะเป็น Lead Giorno พี ซี เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า Forza ก็ตามแต่ มันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ โอเค แล้วจะคุยกันนะครับ ก็ทักเข้ามาคุย ทักเข้ามาตกลงกันได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ส่วนผมมีให้ทั้งหมดครับ โอเคนะ ส่วนเรื่อง Yamaha ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง Yamaha จะแพงกว่า Honda เยอะเลยครับ นะครับ โอเค เอาตามนี้แล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องการสอนเนี่ยผมจะสอนผ่านโปรแกรมตัวนี้ก็คือโปรแกรม AnyDesk นะครับผมจะลงตัวนี้ไปให้ด้วยเผื่อว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็คือผมเข้าไปแก้ปัญหาให้ได้ผ่านออนไลน์แล้วก็เวลาที่สอนเนี่ยผมก็จะสอนผ่านออนไลน์นะครับผ่านโปรแกรมตัวนี้แหละนะฮะยังไงพรุ่งนี้ส่งให้ครับถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาถามรายละเอียดก่อนนะครับว่าราคายังไงนะครับส่วนเรื่องการระบุรุ่นเนี่ยนะครับผมจะไม่เปิดให้ระบุรุ่นนะแต่ว่าผมจะพยายามเลือก คอมพิวเตอร์เครื่องที่ดีที่สุดให้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับ